เอ่อ สวัสดีทุกคน สวัสดีมินาซัง วันนี้ผมจะมาแนะนำโค้ดที่ผมเขียนครั้งแรกในชีวิตให้ดู ไม่ใช่ครั้งแรกดิ โค้ด HTML ครั้งแรกในชีวิตให้ผมให้ดู ศึกษาจาก YouTube นะ ไม่มีใครสอนผม นี่แหละ มีคนสอนจาก YouTube อ่ะ เดี๋ยวผมจะขึ้นช่องให้ดู นี่ <laughs> มากันเลยในส่วนแรก ส่วนของ head ส่วนของ อ่า หัวเรื่องของเว็บของผมนะ อันนี้เป็น ผมอธิบายแบบเข้าใจง่ายๆ ก็คือทำให้ตัวอักษรมันไม่ ไม่ ไม่แปลกประหลาดอะ ไม่เป็นภาษาต่างด้าว ตัวอย่างก็แบบนี้นะ จากสวัสดีครับจะกลายเป็นแบบนี้ ถ้าเราไม่ใส่อะ ถ้าเราไม่ใส่ตัวนี้ โอเค ไปต่อไปคือ viewport อันนี้ทำให้หน้าเว็บของเราอ่ะเป็นไปตาม เป็นไปตามของมือถือของแต่ละคนอ่ะ เป็นคอมด้วยนะ เป็นขนาดหน้าจออ่ะ เดี๋ยวจะมาทำให้ดูตอนท้ายคลิปอ่ะ อันนี้เป็นส่วนของ description ผมใส่เป็น เอ็ม บี ที ไอ ไป อันนี้เป็นของ name ผู้ทำนะ ผมใส่เป็นยูกิอ่ะ ส่วนนี้เป็นของ keyword ตอนค้นหา ถ้ามีคำ ถ้าคุณค้นหาคำว่า เอ็ม บี ที ไอ จะเจอเว็บผมอะ แต่ตอนนี้ผมไม่ได้เอาไปลงในออนไลน์นะ เพราะว่าไม่รู้จะทำไงอะ ส่วนนี้เป็นลิงก์ของฟอนต์นะ ผมใส่ลิงก์ฟอนต์เข้ามาให้เป็นฟอนต์แบบนี้ จากฟอนต์ที่ดูโง่ๆที่ไม่ค่อยมีอะไรอะ อันนี้เป็นส่วนของ ซี เอส เอส เอาไว้ทีหลังนะ ไปส่วนของ body ก่อนเลย body body ของเราเป็นตรงนี้ อันแรกเป็นส่วนโค้ดตรงนี้ผมอธิบายแบบสั้นๆนะ คือทำให้ตัวอักษรของเราอยู่ตรงกลางแบบนี้เลย ตอนแรกมันจะอยู่ติดติดติดตรงนี้เลยอ่ะ ติดขอบเลยอ่ะ ขอบฝั่งซ้ายเลย เราใส่ตรงนี้เข้ามาให้มันเป็นตรงกลาง ให้มันอยู่ตรงกลาง ตรงนี้เป็นใส่อ่ะ ก็ใส่แค่ใส่หัวเรื่องเฉยๆอ่ะ แค่เนี้ย ใส่ใส่ให้มันขึ้นแบบเนี้ย นั่นแหละ ทุกคนน่าเข้าใจแหละ มั้ง เนาะ อันนี้เป็นส่วน เอ่อ ตรงเนี้ยถึงตรงเนี้ยเป็นส่วนของที่ผมใส่เป็นพื้นหลัง พื้นหลัง people people house ผมเห็น ผมเขียนเป็น people house เพราะว่าพื้นหลังของผมอ่ะเป็นสีม่วง จนถึงตรงนี้ ถ้าไม่ใส่ตรงเนี้ย เพราะมัน มัน มันจะไม่ติดกัน มันจะสิ้นสุดแค่ตรงนี้ ตรงเนี้ย เอ่อ ส่วนตรงนี้เป็นทำให้อยู่ตรงกลาง ตรงกลางหมดเลยอ่ะ ตอนแรกมันจะอยู่ติดฝั่งซ้ายหมดเลย อันนี้เป็นบ้านม่วง ผมก็เหมือนกันแหละ ตรงนี้ อธิบายเหมือนไอเนี่ยเลย อันนี้ ไอ ที เจ ก็ตรงนี้แหละ อันนี้เป็น import รูปภาพเข้ามานะ import รูปภาพใส่ถึงตรงนี้ แล้วก็เอาลิงก์มาใส่ เห็นปะ อันนี้ก็เหมือนกันเลย เหมือนกับของ ไอ เอ็น ที เจ เลย แบบนี้ใส่ไปเรื่อยๆ อันนี้ก็หลักการก็เหมือนอันเมื่อกี้เลยนะ เหมือนกันเลย อันนี้เป็นกล่องของบ้านเขียว บ้านเขียว บ้านเขียว ส่วนนี้เป็นกล่องของบ้านเหลือง บ้านเหลืองนะ บ้านเหลือง ส่วนนี้เป็นกล่องของบ้านฟ้า หลักการทำงานเหมือนกันเลย แล้วก็ปิด อย่าลืมปิด body ด้วย เอ่อ มาต่อกันที่ส่วนของ ซี เอส เอส นะครับ ส่วนแรกเป็นของ body ผมใส่ฟอนต์ทั้งหมดให้เป็นฟอนต์ของ เอ่อ เมล นี่ แบบนี้ เปลี่ยนฟอนต์ของหน้าเว็บทั้งหมดของผมให้เป็นฟอนต์อันนี้เลย ส่วนระยะห่างของผมเป็นศูนย์ อันนี้ระยะห่างของ ของบล็อกแต่ละไอของกล่องแต่ละกล่องเป็นศูนย์เหมือนกัน background เป็นสีฟ้า อันนี้เป็นส่วนของทำให้ ทำให้ตัวอักษรของเราอยู่ตรงกลางแบบนี้ ส่วน เอช สาม ของผม เอ่อ เอช สาม ของผมเป็นส่วนของหัวข้อเรื่อง เอ็ม พี ที ไอ ตรงนี้ กำหนดขนาดฟอนต์เป็น เจ็ดสิบ ระยะห่างด้านบนเป็น สามสิบ ระยะห่างด้านล่างเป็น ห้าสิบ เอช หนึ่ง เอช หนึ่ง ของผม เอช หนึ่ง เป็นอะไรอ่ะ N อ๋อ ส่วนของบ้านแต่ละบ้าน บ้านม่วง บ้านเขียว บ้านเขียว บ้านเหลือง บ้านฟ้า ตรงไหนอะ เอช หนึ่ง ป่ะ เอช หนึ่ง ใช่ ขนาดฟอนต์เป็น ห้าสิบ ระยะห่างด้านล่างเป็น สิบห้า เอช สอง ของผม เอช สอง เป็นอะไรอ่ะ เอช สอง เป็นส่วนของประเภทของ เอ็ม บี ที ไอ เอ็น ที เจ ไหน เอ็น ที เจ อยู่ไหน เจ เอ็น ที พี เอ็น ที พี ที เจ นี่แบบนี้ เอช สอง ผมเป็นกำหนดขนาดฟอนต์อยู่ที่ สามสิบ ระยะห่างเป็น สิบ อ๋อ อันนี้เป็นคำสั่งย่อของไอ้พวกระยะห่างอะ ระยะห่างเป็น สิบ พิกเซล อันนี้ด้านบน อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ใจเย็น เนี่ย อันนี้ด้านขอบซ้าย อันนี้ด้านล่าง ด้านขอบขวา ส่วนอันนี้ Image รูปภาพ เกี่ยวกับรูปภาพ Display ผมเปลี่ยนจาก I ไอ เอ็ม จี เป็นบล็อก ระยะห่างก็เป็น ด้านบนเป็นศูนย์ อันนี้เป็น auto ให้มันปรับเป็น auto เลย ด้านล่างเป็นยี่สิบ ส่วนนี้ก็เป็น auto เหมือนกัน ให้ขอบขอบอะ ขอบซ้ายขอบขวามันเท่ากันอะ เลยปรับเป็น auto ส่วนอันนี้กำหนดให้รูปของผมเป็นอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของของกรอบมันอะ ให้อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอะ อธิบายแบบไหนอะ เหมือนเรามีโทรศัพท์ ไอ้มันเล็กใช่ปะ รูปของเราก็จะย่อขนาดไปที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของโทรศัพท์ มั้งนะ ผมก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ เพิ่งเข้าวงการนี้เหมือนกัน อันนี้ อันนี้เป็นส่วนของทำให้รูปของเราไม่ใหญ่เกิน สี่ร้อย พิกเซล อันนี้ higher เป็นศูนย์ เอ้ย เป็น auto section padding อันนี้เป็นส่วนของอะไรอะ ระยะห่าง ระยะห่างระหว่างกล่อง อันนี้กล่อง กล่องสีม่วง อันนี้กล่องสีเขียวอะ สามสิบ ส่วนนี้เป็นของอะไรอะ พื้นหลัง กำหนดค่าพื้นหลัง เอาไว้ไปใส่ตรงนี้ ไอ ดี people house อันอีกอันก็เป็น ไอ ดี people people house ไอ ดี people ไอ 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 ดี green house yellow house blue house สีนี่ สีม่วง อันแรก อันที่สอง สีเขียว สีเขียว บ้านเขียว อันที่สาม สีเหลือง อันที่สี่ สีฟ้าครับ ส่วนอันนี้สำคัญมากนะ อันนี้เป็นทำให้ฟอนต์ เอ้ย ไม่ใช่ดิ อ๋อ อันนี้เป็นฟอนต์ของเรา ทำให้ฟอนต์ของเราอ่ะ ไม่ใหญ่เกินไปสำหรับของโทรศัพท์ที่หน้าจอมันเล็กกว่าคอมอ่ะ เห็นปะ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดู ไปกันเลย อ่า นี่ ผมจะสาธิตให้ดู ตอนแรกมันจะเป็นหน้าแบบนี้ใช่ปะ ให้กดตรงนี้ นี่เราจะมีหน้าจอของ อันนี้เป็นตัวอย่าง ผมจะกำหนดเป็น Pixel เจ็ด แล้วกัน เห็นปะ หน้าจอมันจะยาวยาวขึ้น เห็นปะ เห็นตรงนี้ปะ มันจะ มันจะสมดุลน่ะ จะสวยอ่ะ เฮ้ย ถ้าไม่สวย เนี่ย
Wow.
เห็นปะ อันนี้ลอง ลอง ลอง ลองเปลี่ยนเป็น iPhone บ้าง iPhone เอ็กซ์ อาร์ แล้วกัน เห็นปะ หน้าจอเล็กลง อันนี้ก็จะเล็กลงด้วย นี่ด้วย เปลี่ยนเป็น iPad ไหม iPad ไหม นี่ iPad เห็นปะ มันใหญ่ขึ้น ตามหน้าจอของแต่ละ แต่ละ แต่ละเครื่องอ่ะ เห็นปะ สวย สวย อ๋อ เปลี่ยนมา Samsung บ้าง Samsung อันนี้แล้วกัน เห็นปะ หน้าจอมันยาวๆ ดูสมส่วนอ่ะ เห็นปะ เห็นปะ เอ้ย ไอเอา กลับก่อนกลับก่อน แล้วก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ ปักตะไคร้ด้วย นะครับ ผิดพลาดผมอธิบายผิดพลาดตรงไหนก็อย่าลืมทักอย่าลืมท้วงกันนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมเพิ่งเข้าวงการนี้อ่ะ ซึ่งไอเว็บที่ผมทำขึ้นมาเนี่ย มันมันเป็นความภูมิใจอ่ะ เห็นปะความภูมิใจในการทำครั้งแรกอ่ะ มันดูสวยอะมันดู smooth ดูลื่นตา ถึงจะทำตามเว็บเขาก็เถอะ แต่มันก็ดู มันมันแต่มันแบบ มันดูดีอ่ะ มันดูดีในสายตาผมนะ เพราะว่าผมเป็นคนทำเองไง <laughs> เห็นปะมันสวยมันสวย เนี่ย เอาล่ะ ไป อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ ฝากตะไคร้